iOS สิบหกจุดสาม บอกเลยมีฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือ Security Key บอกเลยนะครับ ป้องกันการโดนแฮ็กได้นะ มันเป็นยังไงปะ ไปดูกันเลยสำหรับ iOS สิบหกจุดสาม นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ Security Key กุญแจรักษาความปลอดภัย ซึ่งใช้ตัวกุญแจนี้จริงๆนะ เป็น ยู เอส บี Type C หรือ Lightning ที่เป็น สอง ด้านนี้มีการรองรับนะครับ หากของใครรองรับ เอ็น เอฟ ซี เนี่ย สามารถใช้แตะด้านหลังด้านบนได้นะครับ ไปดูวิธีการเปิดดีกว่า ก็เปิดแอปตั้งค่าขึ้นมาเลยนะ แตะที่ Apple ไอ ดี คุณ แล้วก็เลือกการรักษาความปลอดภัย จากนั้นก็แตะการรักษาการตรวจสอบได้เลยนะครับ มันก็จะมาที่ Security Key แล้ว ก็ให้เราเพิ่มกุญแจไปได้เลยนะครับ ก็จะตามภาพเราต้องเพิ่ม สอง อันนะ ก็ลองไปทำกันดูนะครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว อย่าลืมนะ ต้องใช้กุญแจจริงๆ ต้องเสียเงินเพิ่มนะ Apple ไม่ได้ผลิตมา